นี่ดูเนื้อปลานิลย่างดูไม่มีก้างนะ
เออ
สุดยอด
มะเขือสดๆครับผม
มะเขือสดมากพี่น้องนี่ เนี่ยเดี๋ยวย่างมา ปลามันก็จะได้เหลืองๆนะครับปลาปิ้ง
อ๋อ
นะ เจ็บคนเท่าปลาปิ้งพี่น้องเนอะ ปลากำใหญ่ๆ
<laughs> อืม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับผม
ซ้อกินซ้อแอลแถวคาราโอเกะ
แถวๆ ครัวลุงเด่นดีกว่าครับ <laughs> สวัสดีลุงเด่นด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ FC ลุงพูนนะครับวันนี้ กินจิ้นกินลาบกินเนื้อ
ครับ
หลายวันแล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
วันนี้จะมาทำเมนูแบบบ้านๆโบราณหน่อยแต่ว่าลำแต้ๆแน่
ครับ วันนี้ ลุงเด่นจะลงมือทำเองเลยนะครับ
ทำเองวันนี้ อยากคือส่วนหนึ่งผมก็อยากกินนั่นแหละผมก็เลยจะทำเมนูนี้
<laughs>
<laughs> นะน้ำพริกปลาปิ้งครับ
ครับ น้ำพริกปลาปิ้งนะครับผม
น้ำพริกปลาปิ้งใจปลานิ้นตัวใหญ่ๆแล้วก็หาผักหาไม้ตามสวนบ้านเรานี่ยอดกระถิน
ครับ จริงๆซีรีส์นี้มันน่าจะเป็นซีรีส์สวรรค์บ้านทุ่งนะครับ
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า คุมกระดังงาเลยซุ้มประตู
อ๋อโธ่ <laughs> อา
ทันตะวันคิดถึงพ่อนะฟังเพลงเนี้ย
ครับ
ทันตะวันชูคอชูช่อรออยู่
อันนี้ลุงเด่นปลูกไว้ข้างๆเนี่ยหรือว่ามันขึ้นเอง
ไม่ได้ปลูก มันขึ้นเองแต่ว่าเวลามันจะโตโรงเรียนก็
อ๋อ
ตัดทิ้งตัดมันจะไม่เอาอ่ะ
ตอนมันออก
ตัดมันทิ้ง
ตัดตอน <chuckles>
ที่แรกว่าตัดทิ้งนี่แหละ
ครับ
แล้วตัดไม่ถึงต่อมันก็ออกมาอีก
มันออกมาเลยโอ้งามครับ
พอมันออกมาแล้วเราได้ยอดกระถินอย่างนี้
ครับ
พอเราได้ยอดกระถินอย่างนี้ก็เลยรักมันเลย ผมกินกับหอยนางรมกินกับน้ำพริกผัก
อ๋อ ขนมเส้นครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนี่ย
ขนมจีน
อื้อฮือ สุดยอดเลยครับนี่นะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ลุงพูนย่างปลาย่างพริกรอลุงเด่นนะ
ครับ เดี๋ยวผมย่างปลา
วันนี้ลุงเด่นจะโชว์ฝีมือตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกอะครับ
สูตรบาวเชียงไฮ้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเป็นลูกมือครับผม
ได้อ่ะไปหาปิ้งผักเลย
ไป เราเสียบไม้มาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะปิ้ง
ปลานี่มันจะปิ้งเดี๋ยวลุงพูน
เดี๋ยวเราปิ้งปลา ปิ้งปลาก่อนครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเอาอันนี่ครับ หอมแดงหอมขาว เสร็จแล้วก็พริก พริกนี่เป็นพริกชี้ฟ้าครับ แล้วก็นี่เราจะใส่พริกหนุ่มเข้าไปด้วยครับผม ไปใส่ไปให้มันมีเนื้อพริกสักหน่อยหนึ่ง
มันจะได้เพิ่มปริมาณไม่เผ็ดเกิน
ครับ เดี๋ยวปลามาปิ้งครับ
นี่เราใช้ปลาตัวโตๆนะครับนี่
ตัวโตๆแล้วครับ
น้ำพริกปลาปิ้งครับจะปิ้งมา ผมก็อลังการอยู่นะปลาตัวเป็นกิโลครับทำเป็นน้ำพริกเนี่ย บางคนอาจจะแอบเสียดายนะ <laughs> นี่เดี๋ยวลุงไม่เอาเกล็ดออกนะ
เอาเกล็ดออกแล้วครับ
ออกดิ
หมอออกครับ
อันนี้มันสูตรลุงเด่นนะ
เอากันเอาเกล็ดออกไปกัน
ออก ไม่อร่อยเชื่อเหอะ
สูตรลุงเด่นเดี๋ยวมั้ง
สูตรลุงเด่น เดี๋ยวเขาจะเอาเกล็ดออกแล้วก็บ้างแล้วก็
เอาย่าง
เอาเกลือทาย่างไฟขี้เถ้าหน่อยมันจะเหลืองๆไม่ใส่ไม่เอาไม่ใช่อันนั้นจะไปทางเชียงตุงไงละ
มีขมิ้นนะครับ เอาขมิ้นใส่ก่อน ไปของย่างคำอีกแล้ว
<laughs> ปิ้งแบบเหลืองๆถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราย่างทั้งเกล็ดเนี่ยเนื้อมันจะขาวอย่างเดียวมันน่ากินบ่หอม
อ๋อ จะเอา
ถ้าเรา
แบบเนื้อเหลืองๆ
เอาเนื้อเหลืองๆเราต้องเอามาทำเป็นน้ำพริกไง ถ้าย่างอย่างนี้เวลาย่างสุกมาก็เนื้อขาวๆไม่อร่อย
อ๋อ ครับ
อ่ะเอาเกล็ดออกเนี่ยเดี๋ยวย่างมา ปลามันก็จะได้เหลืองๆนะครับทาเกลือหน่อย ที่เหลือเราก็กินได้เลย ไม่ต้องไปเอาเกล็ดทิ้ง กินแต่เนื้อมันเลย
อันนี้ถ้าเป็นลาบนี่เก็บมาได้ทิ้งเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงพูนทำปลาแป๊บหนึ่งครับ นี่ปลาดูตัวใหญ่ครับ ไม่ต้องออกก็ได้นะไม่ออกละบ้างเลย ชึบโอ้โหนี่แหละ คือมันจะทานได้หมดครับนี้แต่ว่าหอยย่างไฟอ่อนๆนะย่างใจเย็นๆย่างเหลืองๆ อ่ะเดี๋ยวเกลือทานแล้วก็ไปย่างเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะใส่ไปพอนี่ รูปไลท์ เทคนิคการย่างต้องไฟที่เป็นขี้เถ้านะ ขี้เถ้า3 รอบนะครับพี่น้อง กว่าเราจะเตรียมของเตรียมอะไรกันเรียบร้อย ทีนี้แหละ
เดี๋ยวอันนี้ไปย่างเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ย่างพริกย่างนั่นต่อเลยนะครับเดี๋ยวได้กินแน่นอนลุงพูน สูตรนี้ถ้าจะให้อร่อยต้องย่างกับเตาถ่านนะครับนะน้ำพริกปลาปิ้งสูตรเจียงไฮ้ครับสูตรลุงพูนจะใส่กะปิจะใส่ปลาร้านะอันนั้นเป็นไม่นะมันก็คนหลายรูปแบบนะเนี่ยบางทีเขาก็ใส่ถั่วเน่าได้นะแต่วันนี้สูตรลุงเด่นครับ แบบบ้านๆจริงๆเดี๋ยวรอดูเนี่ยย่างพริกย่างอะไรกับเตาถ่านอย่างนี้เลยครับ หอมๆครับปลาก็ย่างเหลืองๆนะครับ
ตกปลาเนี่ยครับหอมมากเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ ทั้งเหลืองทั้งหอมดูครับดูเนื้อสีขาวข้างในครับ โอ้โห
เห็นไหมว่ามันน่ากินกว่า
เอา
ไอ้ไม่เอาเกรดออก
ผมว่าเอาข้าวมินทาแล้วก็กินได้เลย
ไปเชียงตุงอีกละ
<laughs> ไปเชียงตุงอีกแล้ว ถ้าเป็นสูตรของยายคำนี่ใส่ถั่วเน่าไปเรียบร้อยแล้วครับ
อร่อยคนละแบบอันนั้นก็อร่อยนะคุณอันนั้นเราใส่น้ำพริกไง
แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรทางเหนือของเรานะครับสูตรเมืองเมืองนะครับ
ใส่น้ำพริกใส่น้ำพริก
ครับอันนี้ใส่น้ำพริก
ครับล้ำคนละแบบ
ทำคนละอย่างคนละอันครับได้แล้วครับ
ครับ ปลาใกล้สุกแล้วจะเอาผักไปต้มผักไปบ้านๆครับมีผักอะไรก็มากกันอย่างกับใส่ไปเลยอันนี้เป็น
ครับ อันนี้มะเขือครับ
มะเขือยาว
ไข่ยาวกับมะเขือกลางกบนะครับผม
มะเขือคางกบนี่เป็นมะเขือแบบบ้านๆเลยนะ
ครับ
อันนี้ไปเที่ยวที่ดอยเทิดไทยเนี่ยคุณแม่ แฟนโยชิต้มให้กิน หวานมาก
มะเขือนี่นะครับ
ต้มท้องอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เวลาเราสุกมาเราจะได้
เราต้มเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับ
อันไหนอันใหญ่ๆเหรอ
เนี่ย
ลุงพูนทำยังไงปกติ
ปกติก็ย่างส่วนใหญ่จะย่างครับหรือว่าถ้ามันก็เอาลูกเล็กกว่านี้ครับลูกประมาณเท่าหัวแม่มือนะครับ
อันนี้กินกับน้ำพริกไง ตามมาเลยลุงพูนว่าจะต้มยังไง นี่ ลุงพูนมาดู
นี่ครับ
ต้มกับเตาถ่านครับ
<laughs>
สุดยอด
มะเขือสดๆครับผม
มะเขือสดมากครับพี่น้องนี่แหละกินกับข้าวกินกับข้าวเหนียว
<laughs> ครับ
มะเขือสดสดสดมาก
สดมากสดออกจากเตาเลยครับ <laughs> สดออกจากหม้อเลยครับผม
เอาย่างกันได้ไหมย่างทาหมาล่าดีกว่ามั้ง <laughs> โอ้ยร้อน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 เตาร้อนเตา
<laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวนครัวลุงเด่นนะครับผม
ครับ เดี๋ยวก็ใกล้แล้วนี่ปลา
ก็ ปลาเขาก็ใกล้จะสุกแล้วครับ
ใกล้สุกแล้วถ้าปลาสุกเร็ว
ดูปลาสีสันของปลาเนี่ยโอ้โห
นี่ย่างสุดลุงเด่นบอกย่างสุดนี้ไงลุงพูนบอกจะย่างทั้งเกล็ดแล้วเวลาเอาไปตำน้ำพริกอ่ะ
มันจะเหลือแค่ขาว
มันขาวๆแล้วมันไม่หอมอันนี้มันหอมกลิ่นถ่านกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันย่างมันจะโอเคเห็นไหมเนี่ยพี่น้องดูโอ้
ๆครับ โอ้ เดี๋ยวเราแกะพริกแกะกระเทียมครับผมครับ
จ้ะแกะพริกอะไรรอปลาแป๊บนึงโอเค
มะเขือเราก็เริ่มที่จะได้แล้วครับ พริกฟื้น วันนี้ได้กินข้าวเที่ยงแน่นอนครับ <laughs> ก็มาเที่ยงกับบ่ายโมงมาเด้อวันนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกปลากันเลยครับนี่ เรียบร้อยแล้วนี่ต้มถึงเวลาแล้วน้องเด่นเนาะ
คุณ นี่ ปลาปิ้ง นะมันเจ็บคนเท่าปลาปิ้งไปนอกเนอะ ปลาปิ้งไปได้นี่แหละ
<laughs> คนชอบแบบเนี้ย ปลาย่างครับผม
ปลาย่างนี่
ปลาย่างอันนี้เป็น
กระเทียมหอมแดงพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกหนุ่ม
ครับ
เพิ่มจะให้สีมันขึ้นมา
เพิ่มอรรถรสนะครับ
ใส่ลงกันหมดเลยอะเพื่อให้เป็นการเสียเวลา
อันนี้โรงเรียนใส่เกลือด้วยเนาะ
เกลือแกงเกลือป่น เกลือไปแล้วครับใส่น้ำปลานี่
อ๋อใส่เกลือ
ตำเลยครับ
เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวน้องเด่นเนาะ
ผมนวดที่หลัง
อันนี้ทีหลังแล้ว
โอ้ น่ากินอ่ะลุงคุณ
ดู
พวกใหญ่ๆ
ดูต่างครับ
น่ากินเนาะ
ครับ เดี๋ยวเขาแกะปลาก่อนบองเด่นเนาะ
เดี๋ยวก็ช่วงนึงก่อนแกะเดี๋ยวผมจะแกะให้เลยก็ได้มันเป็นยังแกะ
อ๋อแกะใส่เลยนะครับ
ใส่เลย นี่ นี่โอ้นะเห็นไหมแค่นี้ก็น่ากินแล้วเห็นไหม
ครับละเอียดแล้วครับ
ไม่เอาต้องละเอียดเยอะนะ
ครับ
แล้วก็นี่ลุงพูนดูเนื้อปลา
ปลานะครับ
นี่ เวลาจะนี่ก็แกะอย่างนี้เลยแกะอย่างนี้เลย
แกะเองเลยนะครับ
นี่ดูเนื้อปลานิลย่างดูไม่มีก้างนะนี่นะแล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะครับ
นี่ดูนี่อีกนี่ หนังปลานิลพวกนี้ไงมันจะอร่อยไง นี่
มันจะหอมนะครับ
น้ำพริกปลาปิ้งครับนี่
ครับ
เดี๋ยวเรียนชิมหน่อยอ่ะ
ชิมเลยครับ
ชิมได้เลยกับมันสุกแล้วเนาะ
มันสุกแล้ว
นี่ ก่อนจะทำน้ำพริกก็อย่างนี้หน่อย
เอาสักหน่อยครับ
เดี๋ยวแกะปลาใส่เลยครับ
แซ่บคักแซ่บแน่
ใส่เข้าไป ไป
ได้แล้วน้องเด่นเนาะ เนื้อปลาของเราก็
น้ำพริกปลาปิ้ง
เราตำน้อยเดียวพอแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาเอา
อันนี้มาน้อยนะครับ ดูดิ ถ้วยเบอเริ่มนะโคกพี่ใหญ่มากกันเนี่ย
ครึ่งตัวนะครับ
ที่เหลือเราก็เอากินกับข้าวไง
<laughs> ครับ
น้ำพริกปลาต้ม
กับผัก
พริกปลาปิ้งครับ สูตรโบราณโบราณไม่ต้องไปใส่อย่างเยอะเน้นความหวานจากปลาความเค็มจากเกลือ ความหอมจากกระเทียมจากพริกนะ นี่ใส่ผงนัวไปหน่อยนึง
มันต้องเกรงใจนะครับ เอาปิดไปหน่อย
หวานละหวานปลาละหวานปลาละ
<laughs> หวานแล้วนะครับ
ปลาหวานแล้ว
<laughs>
นี่ มันต้องมีลีลาในการนวดนวดนวดหน่อยให้ปลามันเข้ากับอันนี้ อ่ะลุงพูนลองดูนี่
โอ้
นี่ครับ
เนื้อแบบ
น้ำพริก โอดกับข้าวโอดกับ
สีสันนี่ขนาดเลยเนาะ
ได้สีเขียวได้สีแดง
กี่ก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆครับ
จะใส่ถั่วเน่าไหมล่ะ
มาใส่ครับ <laughs> วันนี้ขอกินแบบมาใส่ถั่วเน่าครับผมี่
อ๋อใส่ในวันนี้นะ น ครับ แล้วก็เวลาตักเสิร์ฟก็
ตักใส่ถ้วยนี่เลยนะครับ
ถ้วยเล็กไปถ้วยใหญ่ไปหรือเปล่ามันต้องถ้วยแบบที่ดูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้เนี่ย
ดู
กินแบบบ้านๆข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเจียงไฮ้ครับ
ครับ ปลานิลก็ได้นะปลาดุกได้ครับลุงเด่น
ดูได้หมดได้ทุกปลา
ครับ
คือบางคนบอกว่าปลาดุกยิ่งอร่อย
มันนะครับ
มันนี่ครับพี่น้อง
มันหอม
แล้วกินกับ กระถินกินกับผักต้ม
ครับ
นะครับแล้วก็กินกับปลาที่เราเหลือครึ่งหนึ่งย่างกินกับข้าวเหนียว มันจะสุดยอด
สุดยอดเลยนะครับ
นะครับกินกับกระถินชะเมาะนะเดี๋ยวผักอะไรตามสวนเนี่ย
จ้ะ
ผักติ้วผักเม็ก
เก็บหมดเลยนะครับ
กระถินเก็บมาหมดใบ ไอ อะไรนะ
ใบอย่างครับ
มะแวงมันจะมะแวง
บะแขว้งอ่ะ บะแควน <laughs> อ๋อมะเขือพวง
บะแขวงกุลาเนี่ยคนเหนือว่ามะเขือพวง กินกับนี่จะอร่อยนะครับพี่น้องนี่
นี่ครับข้าวเหนียว
ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมาเด้อ วิว
วิวหลักล้านทำแล้วครับ <laughs> ได้กี่เข้าวิวหลักล้าน
หลักล้านนะพี่น้องนะ มาดู
น้ำพริกครับ
น้ำพริกปลาปิ้งครับ ห้ามบอกว่าเป็นคนเฒ่านะ
<laughs> คนเท่าปลาปิ้งนี่มาได้เนาะ
นี่ข้าวกำใหญ่ๆ
ปลาเท่า เหมาะได้ป่ะ กินกับผักกระถินนะครับ
กระถิน FC คนเหนืออยู่ต่างประเทศหันใส่คลิปนี้นี่
มีให้ครับผม <laughs> เนี่ยอย่างก็บะเขือ
ให้ ก็หวานเนอะ
ครับ
ก็จะหวาน
ว้าโถ นี่
หอม
กับน้ำพริกมันเข้ากันขนาดเลยน้องเด่นเนาะ
มะเขือข้างโคกมันหอมเนาะ
ครับ
หอมหวานครับ
บะเขือกลางกกครับ <laughs> คางคกแล้วมันบะฟักอะ
คางกบอะ คางกบนี่เนาะ
<laughs> อันนี้ปลาปิ้ง
ปิ้งห้ามบอกคนเฒ่านะ
<laughs> มาคนเท่าเนาะ <laughs> นี่ก็สองลุงแล้วลุงบ่เท่าได้ใดครับ <laughs>
โอ้เหมาะผม หวานจอกๆเวลากินนะนี่ที่เขานะ
ครับ บะเขือนี่นะครับ
ชี้อย่างนี้ชี้อย่างนี้จะหวาน
แล้วก็ยัดใส่ปากนี่เลยเนาะ เหมาะแต่เหมาะว่ะ <laughs>
กินข้าวตากแดดอุ่นๆเนาะ
ครับ ก็ตอนนี้หน้าหนาวครับผม
ครับ
อากาศช่วงเช้าก็เย็นๆ ไม่ได้ว่าหนาวเกินเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับ
อากาศเย็นๆครับ
เนาะ
พอโรงเรียนกี่เข้าไปดูดีดูลำครับผม <laughs> ไป
เหมาะขนาด
เดี๋ยวผมจะไปกินละบ่ไหวแล้วครับครับ
มาคุณมา ป่าสปาป่าครับถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็ ป่าซาบะ
แซลมอนได้ครับ
ถ้ามันก็ให้เหมาะ
ครับ
ผมกินเมือง ดูคุณลองกินข้าวมะเขือด้วย
มะเขือนี่นะครับ
มะเขือหวานหวานครับ
บ่คือกินน้ำพริกได้ครับ <laughs> ลองกินนะกินได้เนาะ
กินได้กินได้กินกับยังไงด้วย
อ๋อ
กินน้ำพริกน้ำเด่นน้องไปกินกับน้อยเนอะ
ครับใหญ่ๆครับ
ต้องให้ครับ ลูกผมจะใส่กะปิ
<laughs> ใส่กะปิใส่ฮะ
แล้วนี่จะใส่แต่เกลือครับ อร่อยแล้วมันหวานหวาน
มะเขือ
หวาน เนาะ
เหมาะจังวะ มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันนี่ลองผักกระถิน
หวานหอมครับ
หาลุงเด่นกินผักกระถินเป็นรีบๆลำครับ
ครับตำบักก๋วยเตี๋ยวกับหม้อเนอะ กินครับตำมะละกอ
เหมาะ บรรยากาศสวนหนึ่งกินข้าวลำครับกินข้าวกับแดดอุ่นเนาะ
ครับ กินจิ้นกินเนื้อมาหลายวันแล้วพี่น้องมากิน น้ำพกน้ำพริกพอง เพื่อสุขภาพ
ช่วงนี้กินซุกๆเนาะ
เพิ่มแรงซ่า
แต่ ก็แค่อยากอยู่นะ
แรงซ่า หวาน
โอ้บะเขือนี่หวานนะครับครับนี่ ปลาปิ้งเหนียว
หาปิ้งกับหม้อ
หนัง
ไม่ธรรมดา เบรกแตกเนี่ย กินข้าวอย่างเงี้ย
กินแล้วหยุดไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ยุ่งได้น้ำมันหวาน ไม่กระเมาะ
อันเดียวขอตัวกินข้าวนะครับกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ลุงพูนมันมีของจะรีวิวอย่าง
<laughs> เพราะว่าข้าวเจ้านี่ผมไม่ค่อยเน้นอะไรครับ
แต่โรงเรียนในมดข้าวปกติเนอะ
ส่วนใหญ่ โรงเรียนแบบข้าวหมดกระติกเนาะ
ลุงพูนนี่มันเล่นข้าวเจ้าโรงเรียนนี่
<laughs>
นี่น้อง
อ๋อเหมาะแต่หมอว่าไปเดี๋ยวกินข้าวกันครับ
ครับ น้ำพริกปลาปิ้งแต่มาจากคนเท่า
ปิดท้ายแล้วกัน <laughs> อย่ามันเน้นแต่ว่า
กระถินนุ่มร่วงกระถินอ่อน เข้ากันดีแต่ว่า
มาหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเรามาทำไฟครับผม
ทำระบบไฟหน่อย
นี่ทำระบบไฟ
ช่างไฟ
ลุงพูนอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> สนใจติดต่อไฟช็อตได้ครับ
อันนี้ ไฟมีเยอะสั่งลาซาด้ามา
อันนี้ลุงเด่นสั่งมานะครับ
ที่มันช็อตไปอีกเยอะกว่านี้นะ
ครับ
สั่งอันนี้สั่งกล่องใหญ่มา
ทำไมถึงช็อตบ่อยจังครับ
อีกเครื่องปั่นไฟไง
อ๋อ
นี่สั่งมา
สั่งมาทีลุงนี่ลังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
เป็นลังเลย
อ๋อนี่ผมติดเรียบร้อยไปอันหนึ่งละ
มันเพราะเวลามันช็อตมันช็อตทั้งลังไง
ครับ <laughs>
เวลามันมีกี่หลอด1 2 3 10 กว่าหลอดเวลามันช็อตมันช็อตหมด
ช็อตหมดเลยนะครับ
ซื้อก็ต้องซื้อทีหมด ช็อตรอบนี้เสียหายหนักหน่อยปั๊มน้ำก็ช็อต ลำโพงก็ช็อต
พังหมดเลยนะครับ
พังหมดเลยทุกอย่างพังหมด
ก็เลยเดี๋ยวจะมาติดตั้งด้านหน้านี่ครับนี่เรามาดูด้านหน้า เดี๋ยวมาทักทายน้าเล่หน่อยเนาะ <laughs> สวัสดียามตอนครับน้าเล่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเอากาแฟไฟบ่ครับ
มาเป็นกำลังใจ
กาแฟไฟเหรอนั่นเอง
<laughs> กาแฟไฟบ่ครับ
เริ่มแล้วนะเริ่ม <laughs> ข้าวหอมเริ่มคิดถึงข้าวหอมแล้ว
ก็เริ่มแล้วนะครับ
เริ่มอยากกินข้าวสกัด
เออ
ค่าสกัดนะครับ
การละแต่ว่าอันวันนี้เดี๋ยวมาแรกนี่อาจจะนั่นเดี๋ยวจะอาจจะ
ลองไฟครับน้าเล่ลองไฟเนี่ยผมติดเนี่ย
อ๋อลองไฟไหม
ลองไฟ
ติดไปหลอดหนึ่งละเดี๋ยวติดตรงนี้อีกหลอดหนึ่ง
เดี๋ยวเอานั่นเรียกไม่เป็นกำลังใจนายช่างมาเนี่ย
ครับ
เพิ่มไฟเป็น
เออ
1 2 3 4 5 6 7 ข้างๆนี่อีก10กว่าหลอด
7
คือเครื่องปั่นไฟคูโบต้าใช้เนาะหลอดเดียวก็เสียน้ำมันเท่าเดิม
ครับ
ใช้100หลอดก็เสียน้ำมันเท่าเดิม
เท่าเดิมครับ <laughs> ถ้างั้น
ก็ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปจน
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมดดูแขวนตรงข้างๆนั่นแหละ
<laughs> ผมก็ไปอยู่ผมมาผมก็ดึงปลั๊กออกอยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟเพราะไม่มีมิเตอร์
<laughs> คือ ไม่มีมิเตอร์นะครับใช้ได้เต็มที่ครับผม
ไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้า
ครับไปเดี๋ยวผม จะทำตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำเสร็จทำงานให้ดูในแป๊บนึง
ทำอะไรลุงพูนทำให้เสร็จ เดี๋ยวตอนเย็นรอฉลองไฟใหม่
ครับเดี๋ยวตอนเย็นเนาะ
จัดเมนูอย่างเนาะเดี๋ยว ให้ลุงพูนเลย ว่ายน้ำหมูจังเลยตอนนี้
<laughs> ลอยน้ำเหรอครับ
อ่า
<laughs> อาจจะได้เล่นน้ำเนาะนั่นเลยเนาะ
อ่า
ครับ
นี่กินลาบในเรือ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยวผมทำไฟก่อนครับ